เทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในเทศกาลที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ในอดีตจนมาถึงสงกรานต์ในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เคยมีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศของเทศกาลแห่งนี้ ซึ่งมักจะมีความประทับใจและต้องการกลับมาเยือนที่ประเทศไทยอีกครั้ง ในประเด็นสำคัญนี้ได้มีการสำรวจ และได้มีการสอบถามจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย พวกเขาต่างพูดออกมาในทิศทางเดียวกันว่าสงกรานต์ในประเทศไทย คือที่สุดของการเล่นน้ำ และจากที่ข้อมูลที่เราได้รับมาจากชาวต่างชาติ พวกเขาได้ให้ข้อมูลเอาไว้ดังนี้ ข้อที่ หนึ่ง ความบันเทิงและการมีส่วนร่วมอย่างไร้ขีดจำกัด หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ไทยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้าร่วมกับเทศกาลสงกรานต์ได้คือ ความสนุกสนานที่ไม่จำกัดช่วงวัยของเพศหรือเชื้อชาติ นักท่องเที่ยวทุกคนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมการเล่นน้ำกับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างอิสระ ซึ่งชาวต่างชาติเหล่านี้พวกเขาจะช่วยสร้างบรรยากาศแห่งมิตรภาพและความเป็นกันเองให้กับชาวไทย นอกจากนี้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมได้โดยไม่มีข้อจำกัดทางสังคม นั่นจึงทำให้เทศกาลนี้เป็นพื้นที่ในการเปิดกว้างสำหรับการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และประสบการณ์ใหม่ๆได้อีกด้วย ข้อที่ สอง การเรียนรู้วัฒนธรรมไทยของประเทศได้อย่างลึกซึ้ง แม้ว่าสงกรานต์จะเป็นที่รู้จักกันในฐานะเทศกาลของการเล่นน้ำ แต่แท้จริงแล้วนี่เป็นช่วงเวลาที่มีความหมายในเชิงวัฒนธรรมและศาสนาเป็นอย่างมาก นักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมเทศกาลนี้สามารถสัมผัสได้ถึงความสนุกสนาน และยังมีโอกาสเรียนรู้ประเพณีในท้องถิ่นได้อีกด้วย เช่น เทศกาลนี้จะมีการทำบุญตักบาตร การสรงน้ำพระและพิธีรดน้ำดำหัวตามธรรมเนียมของศาสนาพุทธ ซึ่งนี่จะช่วยให้ชาวต่างชาติได้เข้าใจถึงเรื่องราวของวัฒนธรรมไทยได้มากยิ่งขึ้น ข้อที่ สาม ความหลากหลายของสถานที่จัดงาน เทศกาลสงกรานต์มีการจัดงานในหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย ซึ่งแต่ละแห่งจะมีเอกลักษณ์และรูปแบบการจัดงานที่แตกต่างกัน เช่นถนนข้าวสารในกรุงเทพจะมีการเล่นน้ำอย่างคึกคัก ส่วนถนนท่าแพในเชียงใหม่ก็จะมีขบวนแห่ต่างๆ ส่วนพัทยาและภูเก็ตก็จะมีปาร์ตี้ริมทะเลสุดมัน ความหลากหลายของสถานที่จัดงานในแต่ละปี จะเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวสามารถเลือกประสบการณ์ที่ตรงกับความสนใจของตนเองได้ และจะช่วยกระตุ้นให้พวกเขากลับมาเยือนได้ในปีต่อๆไปได้อีกด้วย ข้อที่ สี่ การต้อนรับที่อบอุ่น และความเป็นมิตรของคนไทย ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในด้านการให้บริการที่อบอุ่น และมีความอัธยาศัยไมตรีที่ดีงาม ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลงานสงกรานต์ที่ชาวไทย เปิดรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มและความเป็นมิตร นักท่องเที่ยวที่ได้รับประสบการณ์เชิงบวกจากการต้อนรับเหล่านี้ พวกเขาจะมีแนวโน้มที่จะอยากกลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้ง ในส่วนของข้อที่ ห้า อาหารไทยที่เป็นเอกลักษณ์ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวต่างชาติติดใจ และต้องการกลับมาเที่ยวสงกรานต์ซ้ำอีกครั้งคือ อาหารไทยที่มีความหลากหลาย และมีรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารริมทางที่ขึ้นชื่อในกรุงเทพ อาหารเมืองเหนือในเชียงใหม่ หรืออาหารทะเลสดๆในภูเก็ตและพัทยา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะรู้สึกประทับใจกับอาหารไทย จนกลายเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่พวกเขาต้องการกลับมาเยือนที่ประเทศไทยอีกครั้ง และข้อที่ หก ค่าใช้จ่ายที่สมเหตุสมผล เมื่อเปรียบเทียบกับเทศกาลระดับนานาชาติอื่นๆ เทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่ามากกว่า นักท่องเที่ยวสามารถเข้าร่วมกิจกรรมการเล่นน้ำได้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม นอกจากนี้ค่าอาหารและค่าที่พักยังมีให้เลือกในช่วงราคาที่หลากหลาย นั่นจึงทำให้สงกรานต์เป็นเทศกาลที่มีผู้คนเข้าถึงได้ง่าย ทั้งสำหรับนักเดินทางที่มีงบประมาณจำกัด และนักเดินทางผู้ที่ต้องการประสบการณ์ในระดับพรีเมียม และในส่วนของข้อที่ เจ็ด ข้อสุดท้ายประสบการณ์ที่จะสร้างความทรงจำอันยาวนานให้กับนักท่องเที่ยว หลังจากที่นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาสัมผัสเทศกาลสงกรานต์ พวกเขามักจะกลับไปพร้อมกับความทรงจำที่เต็มไปด้วยความสุข ไม่ว่าจะเป็นการพบปะกับเพื่อนใหม่ การเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา หรือการได้รับประสบการณ์ด้านวัฒนธรรมที่ลึกซึ้ง ความประทับใจที่เกิดขึ้นจากเทศกาลแห่งนี้ทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนอยากกลับมาเยือนอีกครั้ง เพราะพวกเขาต้องการที่จะอยากกลับมาสัมผัสกับบรรยากาศที่อบอุ่น และสนุกสนานเหมือนที่เคยได้รับ หรือแม้แต่กระทั่งการค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ ที่แตกต่างจากการมาเยือนครั้งก่อน เทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทย ถือเป็นมากกว่าเทศกาลประจำปีโดยทั่วไป และเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้อีกด้วย